ที่ไหลจริงนะเนี่ยไหลจริง
กระเป๋าหนูสะท้อนแสง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจูนี่ชาแนลกับจูนภัทราพรบัวจันทร์ค่ะ
จินี่สุญญาบัวจันทร์ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตซึ่งหลาย ๆ คนต้องเคยไปกันแล้วแน่นอนค่ะ คือพัทยา
แล้ววันนี้พี่จูนจะพาหนูไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะ
ที่ที่พี่จะพาหนูไปก็คือพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมี teddy bear ค่ะ งั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ที่นี่นะคะเปิดบริการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ ปิดขายตั๋ว 2 ทุ่มครึ่งค่ะสำหรับค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 250 บาท เด็กและผู้มีความสูงไม่ถึง 130 150 บาทค่ะ เด็กที่มีความสูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรนะคะ ฟรีค่ะ แต่จูนนะคะ ซื้อในเว็บท่องเที่ยว .com นะคะ จะได้ราคาพิเศษ จะมีส่วนลดนะคะนี่ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้า 3 วันนะคะ ตั๋วเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะรอยปั๊มมีชื่อรอยปั๊มนี่ค่ะ จะรออะไรนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปเลยตามมาเลย นะคะตุ๊กตาหมี teddy bear ได้กลายเป็นของเล่นทั่วนิยมแบบทั่วโลกเลยค่ะ เพื่อนำมาเป็นของขวัญให้แก่เด็กผู้ใหญ่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักค่ะ แต่ตุ๊กตาหมี teddy bear ก็มีแบบ rare ด้วยนะคะ สามารถเอาไปประมูลขายต่อกันได้เลยค่ะค่ะแบ่งเป็น 14 โซนดังนี้ค่ะ โซนลาวา โซนอินคา โซนไดโนเสารัส โซนฟอสซิล โซนแอฟริกา โซนไทย โซนใต้ท้องทะเล โซนเอสกิโม โซนเมืองซานต้า โซนอวกาศ โซนเทพนิยาย โซน Museum of Teddy โซนประเทศจีน โซนยุโรปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กันที่โซนไดโนเสารัสนะคะ ซึ่งตามปกตินะคะ ในพิพิธภัณฑ์ teddy bear ของประเทศอื่นๆ เขาจะมีกระจกกั้นไม่ให้เราไปสัมผัสกับตุ๊กตาโดยตรงนะคะ แต่ที่นี่เขาสามารถที่เราจะไปจับไปกอดไปถ่ายรูปได้อย่างตามใจชอบเลยค่ะ
ต้องระวังนะคะ ทำตุ๊กตาเสียหายเดี๋ยวจะโดนค่าปรับนะคะ
นี่ไหลจริงนะเนี่ยไหลจริง เราอยู่กันที่โซนฟอสซิลนะคะ ในโซนนี้นะคะ ให้เรามาใช้เจ้านี่นะคะขุดหาฟอสซิลในทรายด้วยค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนแอฟริกาค่ะ
นี่ทุกคนกระเป๋าหนูสะท้อนแสง
นี่เราจะเข้าไปอยู่ในโซนโอซาก้าแล้ว ตาหมีที่นี่นะคะ จะทำความสะอาดทุกครั้งเลยนะคะ เราก็สามารถจะโกนได้อย่างสบายใจเลยนะคะนิ่มมาก บริเวณทางออกนะคะ ก็จะมีจุดขายของที่ระลึกด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาเที่ยวนะคะ การเดินทางถนนเลียบชายหาด ซอย 1 ตำบลหนองปือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ หรือสามารถค้นหาใน Google Map ก็ได้นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเว็บไซต์
Teddy Bear Museum Pattaya .com ค่ะ
ในวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย